สวัสดีครับผม สวัสดีทั้ง ในประเทศและต่างประเทศครับผม วันนี้ผมก็มีโอกาสเข้าเมืองครับผม ให้ ให้ท่านได้รับชมครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่ที่อำเภอสตึกครับผม พามาชมวิวสวยๆครับผมและ เที่ยวสวนเฉลิมพระเกียรติด้วยครับผม นี่ครับผมคือ สวนเฉลิมพระเกียรติของอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม แต่ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีคนมาหรอกครับผมจะมีช่วง ค่ำๆครับผม คนจะเยอะครับผม สวยงามมากครับผม น่ามานั่งเล่น มากเลยครับผมตอนเย็นๆครับผมหรือว่าตอนกลางคืนครับผม เข้ามานั่งเล่นได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผม นี่คือสถานที่สวยๆอีกแห่งหนึ่งครับผม ขอบพระคุณมากนะครับผมทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป จนจบครับผมขอบพระคุณทุกท่านมากครับผม ที่เห็นนั้นก็คือพระใหญ่ครับผม นี่ก็คือพระใหญ่เป็นสัญลักษณ์ของอำเภอสตึกครับผม น่ากราบไหว้ ครับผม ก็ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับผมด้วยนะครับผม จะได้มีแรงบันดาลใจทำคลิปลงต่อไปให้แก่ท่านผู้ชม ทุกท่านครับผมขอบพระคุณมากนะครับผม สวัสดีครับ